สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY by Kru Tai Studio นะคะ ครั้งนี้ครูต่ายก็จะมาชวนประกอบดอกคาร์เนชั่นให้เข้าเป็นก้านแบบนี้ค่ะ เอาไว้สำหรับปักแจกันตกแต่งบ้านนะคะ อันนี้คือที่ครูต่ายทำเอาไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยขวดอันนี้ก็เป็นขวดธรรมดาใสๆ เป็นขวดเครื่องดื่มอะค่ะ เราก็มา DIY แล้วก็เอาไว้ตกแต่งบ้านเราได้นะคะ ก่อนที่จะไปดูว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ก็เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูต่ายด้วยนะคะ อุปกรณ์เนี่ยก็คือมีดอกตูม แล้วก็ดอกบานที่เราทำเสร็จเรียบร้อยที่ครูต่ายสอนไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวก้านลวดค่ะ แล้วก็ใช้ครีมนิดนึงค่ะแล้วก็มีใบใบสำเร็จหรือว่าใบที่เราถักแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเศษผ้าค่ะ นิดนึงนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวครูต่ายจะมาพาทำการใส่ก้านดอกตูมก่อนนะคะ เนี่ยค่ะเวลาดอกตูมใส่ก้านเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เมื่อเราถักดอกตูมแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็นำก้านมาอ๋ออุปกรณ์จะต้องมีปืนกาวด้วยนะคะ ตอนนี้ครูต่ายปืนกาวกำลังเสียบไฟอยู่อะค่ะ เพื่อที่จะให้มันร้อนนะคะ เราจะต้องนำก้านเนี่ยค่ะ มางอจริงใช้มือก็ได้นะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าครูต่ายมีอุปกรณ์อันนี้เราก็เป็นเราก็ใช้เครื่องทุ่นแรงใช้มืองอก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่มี เราก็จะทำให้เป็นตะขอแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะงอเข้าไปเกี่ยว มันจะได้ไม่หลุดออกมาทางด้านปลายๆอะค่ะ อย่างนั้นเนี่ยนะคะ แล้วเราก็เสียบเข้าไปตรงกลางดอก แล้วก็ให้ออกมาตรงกลาง เนี่ยค่ะ มันก็จะทะลุออกมาตรงกลางนะคะ แล้วเราก็พยายามซ่อนตะขออันนี้ค่ะ เข้าไปให้อยู่ตรงกลางนี่ครูต่ายทำใหญ่ไปหน่อย จริงๆขนาดนี้มันต้องเหมาะกับดอกบาน เดี๋ยวดูว่าเราจะเก็บได้ไหมอ่ะ ได้ค่ะเนี่ย แล้วมันก็จะดึงไม่หลุด แล้วปลายที่เหลือเนี่ยค่ะ เราก็จะช่วยตรึงกับก้านลวดเนี่ยอีกครั้งหนึ่งโดยการหมุนหมุนหมุน หมุนตรงนี้ให้แน่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้กาวทาค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็หมุนไปนะคะ แล้วก็ใช้กาวแต้ม ใช้กาวช่วยอาจจะไม่ใช่ปืนกาวก็ได้นะคะ เป็นกาวอเนกประสงค์แบบใสๆอะค่ะ แบบอื่นก็ได้ค่ะ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ จนมันอยู่ก็พอแล้ว นี่เดี๋ยวเราก็สามารถที่จะตัดส่วนเกินออกได้ นะคะ นี่เราก็ได้แล้ว แบบ ตูม ทีนี้ก็ดอกบานก็ทำในลักษณะใกล้เคียงกันนะคะ เราก็งอ ตัวลวด มาสักประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ เอ่อดอกบานเนี่ยเขาจะมีในพื้นที่ตรงนี้เป็นกระเปาะ ครูต่ายก็เลยหา เอ่อใช้เศษผ้าค่ะ จะใช้เศษผ้าเศษไหมพรมหรืออะไรก็ได้นะคะ เราก็ จะจิ้มเข้าไปตรงนี้ก่อน โดยที่ เราใส่ลวดเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะคะ แต่ว่า เราจะ ทากาวรองพื้นก่อนอุ้ยกาว ร้อนพอดีเลย รองพื้นแล้วก็ใส่ผ้ายัดลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยเกี่ยว ด้วย ลวดตัวนี้ เพื่อที่กระเปาะตรงนี้ค่ะ ทรงมันจะได้ยังอยู่ แล้วเราก็ ทากาวรอบๆแถวๆนี้ค่ะ ให้มันให้มันบีบเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้มันบีบไป เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันก็บีบ ปิดแล้ว เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ดอกคาร์เนชั่นลักษณะแบบนี้ ซึ่งเรา จะติดใบหรือไม่ติดใบก็ได้นะคะ พอดีครูต่ายมีใบสำเร็จอยู่ก็เลย จะติด ไปด้วย ก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ เราก็ทากาว แล้วก็หมุนหมุน แต้มกาวนิดนึงที่โคนใบนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ห่อมัน นิดนึงแล้วก็เอามาเก็บตรงนี้ก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องพัน เดี๋ยวเราก็ตัดปลายทิ้ง แล้วเราก็ตัดส่วนเกินอันนี้ทิ้ง ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆแค่นี้เอง อย่างนี้ แล้วเราก็เอาไปใส่ในแจกัน ประดับบ้าน ประดับร้านของเรานะคะ มันก็จะเด่นสะดุดตามากเลยค่ะ นี่ค่ะ แจกันของเรา ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวลอง ปรับกล้องให้เพื่อนๆเห็นชัดขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะแจกันดอกคาร์เนชั่นของเรา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของ Kru Tai นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่เวลามีคลิปใหม่ๆออกเพื่อนๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ